ตามตะกร้าลอยด้วยเนาะ อ่ะแม่เอาอีกคนละตะกร้าสวัสดีค่ะตอนนี้อยู่ที่วัดพระครูบาไก่นะคะตอนนี้เราก็จะมาให้ ธัญญาหารธัญพืชกับอันนี้คือพี่ส้มโอหรือว่าแมนพี่ส้มโอบอก
ครับมีสมูมีฝ้ายครับ
อันนี้คือพี่ฝ้ายนะคะ ฝ้ายก็ชอบกินสับปะรด ผู้ใดกับมาได้ด้วยค่ะวัดพระครูบาไก่นะคะเดี๋ยวน้องเคซี่จะพาขี่ช้างนะคะอร่อยไหมคะ เอากล้วยแบบนี้ วันนี้ก็มาทำบุญอีกวันแล้วนะคะ พี่ฝ้ายก็ชอบ กล้วย อร่อยอร่อย จับได้ค่ะจับได้อร่อยมากเลยชอบแตงโม อร่อยไหมคะ ชอบกล้วย ชอบสับปะรด อร่อยอร่อยอร่อยเอาอีก อร่อยมากเอาอีกไหมเอาอีกเนาะ เอาอีกเลย เจ๊เดือนมา ใช่คือเจ้าเอา
ค่ะเลี้ย งดีค่ะ ให้อาหารเต็มที่คือเจ้านั่นล่ะ
ขยับมาแม่ แม่พี่ส้มโอ
ให้แม่ส้มโอ
แม่ขยับมานี่คือพี่ส้มโอนะคะพี่ส้มโอก็ พี่ส้มโอ
สวัสดีได้จับเลขได้นะคะ
สวัสดี
แม่ส้มโอ
แม่ส้มโอ โอ้แม่ส้มโอหิวหิว
ลอดท้องช้างก็ได้ค่ะ
แม่ส้มโอหิวค่ะโอ้แม่ส้มโอหิวหิวหิวเดี๋ยว
หนูเอาไปแล้วเหรอครบแล้วเหรอ
แม่ส้มโอหิวนะคะ มาทำบุญนะคะเราก็จะได้ให้อาหารช้างด้วยนะคะแม่ส้มโอ แม่ส้มโอนะคะ แม่ส้มโอแซ่บบอ
สามตะกร้าร้อยค่ะ
เราจะเตรียมมาก็ได้นะคะหรือจะมาทำบุญที่นี่ก็ได้นะคะ3ตะกร้า100นะคะแล้วก็ขี่ช้างก็รอบละ100หนูก็จะขี่ช้างเหมือนกันยังไม่เสร็จ จ้า หมดแล้วจ้ะ
ได้ไปกี่อันแล้วเมื่อกี้
ได้ไป3แล้วเอาอีก3
ก็เหลืออีก3ไม่เป็นไรอันนี้นี่อีกถาดหนึ่ง
โอเค
ให้เลยค่ะ
น้องเขาน่ารักนะคะ พี่ อันนี้ก็คือ
พี่ฝ้ายค่ะ
พี่ปุ้ยพี่ฝ้าย บ่น้องเขาน่ารักจับได้ค่ะไม่ดื้อนะคะ แมนค่ะบ่ดื้อนะค่ะ
อ้วนตะมุติมิเด้อ
วันตุบุตบีวัดภูบาไก่จ้าเดี๋ยวจะจุ๊บให้ดู
อืม อืมอืม
จุ๊บให้ดู
อืม
จับได้
จับได้ค่ะ จับเลขก็ได้เด้อลองเบิงจับแท้ๆค่ะกินได้ค่ะ
แม่คะนี่กินได้ไหมคะ
ลอดท้องช้างก็ได้เด้อ
ให้มีโชคนะให้ข้าพเจ้ามีโชคกับ
ลองให้เขาจับทูบให้เด้อ
นี่นะคะน้องเขาก็ชอบพี่ฝ้ายน่ารัก
ค่ะ
วันนี้ได้เจอกันอีกแล้วนะ อร่อยไหม หมดแล้ว บ๊าย
งานใหญ่ๆเด้อแม่เด้อเป็นมาสื่อหลายๆเนาะ
ทำไมนางไม่ร้อง
ไม่ร้องค่ะ
เนาะ
จับเลขบ่จับทูบเลขได้เด้แม่สมโอเขาได้กันหลายแล้วเด้ค่ะ อ่า
อะไรอันนี้อะไร
พี่ฝ้ายค่ะ
หน่อย ทำตาหวานด้วย
วิดีโอ
ทำตาหวานด้วยอย่างง่วงเหรอ ฮะง่วงเหรอ
ได้อ่ะเนี่ยนี่ก่อนเด้อ
จับแมวกล้วยมาไหม
อ๋ออันนี้เพิ่นยังมาบ่ดิ้นบ่ดันบ่ไปใส่เนาะบัดนี้เนาะ
ขอบคุณค่ะนี่นะคะกี่นาทีแล้วได้4 นาที นะคะน้องเคซี่ก็อยู่วัดพระครูบาไก่นะคะ มีโอกาสก็มาทำบุญได้นะคะ FC ทุกท่านนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ขี้แม่ ขี่ช้างได้นะคะ
อะไร
พี่ฝ้าย เมื่อวานหนูขี่แล้ว4 รอบ
เราก็ขี่หนูหรอหรอหรอ อันนี้จากปีละค่ะนี่
วัดพระครูบาไก่นะคะ สามารถมาได้นะคะ
เป็นน้องเขาอยู่
สาธุนะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะ สวัสดีค่ะ